ขอกราบเรียนคุณพ่อคุณแม่ของฝ้ายนะครับ พ่อแม่ครับ ผมขอบคุณจากใจเลยนะครับ ที่ยอมรับผมเป็นลูกเขย แล้วก็ที่ทำให้ผมรู้สึกเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของครอบครัวตั้งแต่วันแรก ผมรู้สึกโชคดีมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
Okay, um, so the first thing I want you to do is the Gabriella dance. And you better do it, or else.
ฉะเชิงเทราเสาชิงช้า ไฟฟ้าช็อต
จากชิงเช้าเสาชิงชัดฟ้า
Make it faster.
ไฟฟ้าชัด
โอเคไหม
เบื้องต้นจะได้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ ครูบาเจ้าศรีวิชัย เทพไทยเทวาทั้งปวงปกป้องรักษาขวัญของคู่บ่าวสาว และจะได้ดำเนินตามขั้นตอนตามพิธีกรรม
Thank you to Fi for being a fun, smart, and cute self, laughing at my bad jokes, challenging me when you think I'm wrong, probably most of the time, walking with me in the rain. แล้วก็ขอบคุณฝ้ายที่อดทนกับผม แล้วก็ช่วยผมระหว่างที่ผมเรียนภาษาไทย
ปรารถนา
ดูแลผมตอนไม่สบาย
เธอเพียงผู้
แล้วก็ที่ช่วยผมพัฒนาตัวเอง
แม้ว่ามันจะเหมือนเต้าใด หัวใจน้องจะมีแต่อ้ายสัญญา ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ไผเข้ามา ปรารถนาอ้ายเพียงผู้เดียว ขอให้อ้ายเชื่อในความฮัก บ่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป ฮักของเฮาอยู่ในลมหายใจ
จะเล่าว่า
บ่มีไผ
ตอน เด็กๆก็มีคนถาม
จะมาปัดมันไป
มากมายว่า
ได้ เลย
แฟนที่ในอุดมคติหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมคะ ถ้าเกิดใครเคยถามแบบนี้จะรู้ว่าเป็นคำถามที่ยากมาก เพราะว่าไม่ว่าจะคิดยังไงคิดอะไรขึ้นมา ก็ ไม่ใช่ อะไรที่จะคิดว่าดีในอุดมคตินะคะ จนกระทั่ง ได้มาเจอกับคุณนิก
แม้ว่ามันจะนานเท่าใด หัวใจฉันจะมีแต่เธอสัญญา ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใคร เข้ามา ปรารถนาเธอเพียงผู้เดียว แม้ว่ามันจะเหมือนเต้าใด หัวใจน้องจะมีแต่อ้ายสัญญา ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใคร เข้ามา จะถ้าคอยอ้ายเพียงผู้เดียว น้องจะขอเจื้อในความฮัก บ่ได้กลัวจะเปลี่ยนไป ฮักของเฮาอยู่ในลมหายใจ บ่มีไผจะมาปัดมันไปได้เลย บ่มีไผจะมาปัดฮักเฮา ได้เลย